กู้ภัยอุทัยธานีจุดเมืองพร้อมกู้ภัยจุดการุ้งได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีงูจงอางเลื้อยเข้ามาอยู่ภายในห้องเก็บข้าวเปลือกที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลวังหิน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี หลังได้รับแจ้งกู้ภัยสาวสองรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับอุปกรณ์ในการจับงู ขณะที่ชาวบ้านและเด็กเล็กยืนมุงดูกันอยู่ที่บริเวณบ้านของคุณตาชื่อนายประทินทรงรัตน์อายุ เจ็ดสิบ ปี หลังจากนั้นได้พาไปยังห้องเก็บข้าวเปลือก พบงูจงอางมีขนาดใหญ่สีดำความยาวประมาณ สี่ เมตร น้ำหนักตัวประมาณ สี่ถึงหก กิโลกรัม อยู่ระหว่างซุกซ่อนตัวอยู่ใต้กระสอบข้าวเปลือก ล่าสุดกู้ภัยสาวสองได้ใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัว เริ่มในการจับงูจงอาง โดยให้อีกคนล้อมอีกคนดึงหาง เนื่องจากงูจงอางได้เข้าไปหลบใต้กระสอบข้าวเปลือก ทำให้การจับงูเป็นไปด้วยความยากลำบาก ล่าสุดใช้เวลาในการจับงูอย่างสำเร็จ พร้อมกับได้นำมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป จากการสอบถามคุณตาประทินทรงรัตน์อายุ เจ็ดสิบ ปีได้เล่าว่าตนเองตกใจและกลัวมาก เนื่องจากตนเองเข้าไปทำความสะอาดในห้องเก็บข้าวเปลือก จังหวะนั้นได้เห็นตัวอะไรสีดำค่อนข้างใหญ่หรือซุกซ่อนอยู่ใต้กระสอบคล้ายๆกับงูจงอาง จึงได้โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับอย่างที่เกิดเหตุ
คงจะเป็นจงอางเลยสงสัยไว้
พร้อมกับลั่นว่าหากงูจงอางมาให้โชคก็ไม่เอา
กลัวลูกหลานจะเข้ามา ทำร้ายลูกหลาน
เพราะหัวใจจะวายก่อนพร้อมกับห่วงเด็กเล็กๆที่บ้านด้วย
มาให้โชคหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แค่จับเอาไปฮื้อ กลัว